นะคำว่าปล่อยวางส่วนมากก็เขาพูดกันนะพูดว่าปล่อยวางแล้วจะ เบาจะสบาย กลางวันทำงานมาเหนื่อยนะเหนื่อยกายเหนื่อยความคิดเหนื่อยสมองเหนื่อยอกเหนื่อยใจเรื่องใช้สมองเรื่องใช้ นะ วันนี้เมื่อเรานั่งสมาธิ นะหลับตาไม่สนใจนะเรื่องรูปเสียงภายนอกนะ แล้วก็มีสติรู้ตัวโดยไม่หลับ นะรู้ตัวอยู่ รู้ตัวด้วยกำหนดลมหายใจเข้ารู้เบานะไม่ได้คิดเข้าไปนะไม่มีความคิดเข้าไป ใน กายในจิตในใจของเรา นะความเบาก็เหมือนกับเราได้มีความสุขไม่แบกรับภาระในอกในใจในสมองนะ แต่เกิดมาแล้วนี่นะ พระพุทธเจ้าบอกว่า เกิดมาก็เป็นทุกข์ นะ คนเราเกิดมาเป็นทุกข์ นะทุกคน ไม่มียกเว้นใครว่าไม่เป็นทุกข์แต่เกิดมาแล้วนะ ทุกเรื่องทำมาหากินนะ ทุกเรื่องปากท้องนะทุกเรื่องเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยถ้าไม่มีก็ อยู่ลำบากก็ต้องมีที่อยู่อาศัยอาหารการกิน ถ้ามีลูกก็บางทีก็ทุกเรื่องลูกถ้าลูกดีลูกไม่ดื้อก็สบาย ไม่ทุกข์ แต่ เกิดมาก็เป็นทุกข์ เอาที่เรื่องของเราที่อยู่ในใจในอกของเราทุกคนมีนะต่างกัน แต่เมื่อเรามาปล่อยวาง โดยไม่คิดมาอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ว่ามันเบามันว่างปล่อยวางทุกอย่าง เหมือนเรากำลังเพิ่มพลัง ให้จิตใจให้เรามีพลัง นะให้เบาจากภาระที่แบกหนักไว้ก็ปล่อยวางแล้วมันจะเบามันจะมี กำลังขึ้น มันจะมีความสุขชั่วระยะหนึ่งที่เรากำลังฝึกอยู่นะ ฝึกจิตให้เข้มแข็ง ให้รู้จักปล่อยวาง โดยกำหนดลมหายใจเข้ารู้ยาวลมรู้ลมหายใจออก นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ในคำพระพุทธศาสนาบอกว่าตัวฝึกแบบนี้เรียกว่าอานาปานสตินะพระพุทธเจ้าสอนไว้ แค่ทำแบบนี้ทุกวัน นะทำแบบนี้ทุกวันสามารถ มีความสุข นะ ฝึกปล่อยวางนะ ทำทุกวันไปเมื่อเรา ว่าทำไมเราถึงเบานะกลับมาคิดพิจารณาเบา เบาเพราะเราได้วาง ภาระหน้าที่ อันนี้การมาฝึกแต่เมื่อเราฝึก เข้าใจมันแล้วได้สติมาพิจารณา ถึงเราจะลืมตาเราจะทำงานอยู่ทั้งวัน เราก็เข้าใจว่า งานก็ต้องทำเพราะมันมีกายสังขาร เพื่อหาไปเอตปัจจัยนะมาเลี้ยงครอบครัว บางทีมันพูดกันไม่ถูกกันบ้างความคิดบ้านเพื่อนบ้านพูดกัน กระทบกันบ้าง เมื่อเราฝึก เข้าใจตัวนี้เราก็จะรู้จักปล่อยวาง นะปล่อยวาง ได้สติว่าคนเรามันคิดไม่เหมือนกัน มันก็เป็นธรรมดา เราก็เริ่มจะอยู่กับคน กับเพื่อนหรือไปที่ทำงาน ความคิดไม่เหมือนกัน หรือมาอยู่ที่บ้าน กว่าจะปรับเข้าหากันได้นี่ เราบอกว่าต้องฝึกเหมือนกันมีศีลเหมือนกันมีธรรมเหมือนกันมีความเข้าใจคล้ายๆกัน เข้าใจสัจธรรม คนในบ้านเรา เข้าใจสัจธรรมเข้าใจว่าเราสองคนเนี่ย บางทีคิดไม่เหมือนกันได้มันเป็นเรื่องธรรมดา จะทำยังไงคิดไม่เหมือนแล้วไม่ทะเลาะกัน แล้วมาปรับเข้าหากันเพื่อจะอยู่กันได้มากกว่านี่คือการที่เรานำไป ใช้ชีวิต นะสำหรับคน มีครอบครัวมีลูกขึ้นมานะทุกคน มันมีต่างเหตุต่างผลแต่เราจะอยู่กันยังไง เอาเหตุเอาผลมาคุยกัน เราก็เบาบ้างไอ้คนนี้ก็ สลับกันบ้างเนาะ ถ้ามันต่างคนต่าง เหมือนกันไม่ยอมเบาไม่ยอมมีเหตุมีผลมันก็อยู่กันยากมันก็ทะเลาะกัน นะการที่ปฏิบัติธรรมบางคนว่าปฏิบัติธรรมแล้วมันมีประโยชน์อะไร เสียเวลาทำมาหากิน แต่เวลาเราไปทำงานมันก็ทะเลาะกันกลับมาก็ไม่มีความสุข ได้เงินมาเต็มบ้านแต่กลับมาก็ทะเลาะกัน เงินนั้นก็ไม่สามารถซื้อความสุขเราได้ แต่ถ้าเราเข้าใจ ธรรมะ เข้าใจว่าเราฟังเขาบ้าง เขาฟังเราบ้าง อยู่ร่วมกันมีเหตุมีผลให้อภัยกันได้ อย่าไปเอาแบบเราทุกครั้งไป ถ้าเราเข้าใจเราก็จะมีความสุข เงินที่ได้มา เราก็มีความสุข ใจเราก็มีความสุข ครอบครัวก็มีความสุข คนถ้าขาดธรรมะ จะอยู่กันแบบเดือดร้อน ถึงมีเงินก็เดือดร้อน บางทีมีเงิน ก็ มีความหลอกลวงกัน โกหกกัน ไม่ซื่อตรงกัน นะก็มี ถึงมีเงินขาดธรรมะ ก็ไม่มีความสุขอีกนะ ก็ต้องให้คู่กันให้ได้ครับบอกนะ เกิดเป็นคน มี ธรรมะด้วยครอบครัว คุยกันได้ ไม่โกหกซึ่งกันและกัน มีศีลเสมอกัน มีธรรม มีกันให้อภัยกันเสมอกัน นั่นแหละความสุขใจ นะ มีทรัพย์ภายนอก ทรัพย์สินเงินทอง ใช้จ่าย ที่หามาได้ก็เอาไปใช้ ให้เราอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไป แต่ถ้ามีธรรมมีใจความสุข อันนี้ก็ทรัพย์ภายใน ธรรมะมันจะเข้าไปอยู่ในใจให้อภัย อันนี้ทรัพย์ภายในอยู่ที่ไหนก็ติดตามเราไปได้ทุกที่ เพราะจิตใจเราฝึกปล่อยวาง ฝึกให้อภัย ฝึกฟังมีเหตุมีผล ครอบครัวก็มีความสุข หมดสังขารไปใจที่มีศีลมีธรรมก็ติดตัวเราไปด้วยนะ ให้อภัยก็มีอยู่ในใจนี่แหละ นะมีเหตุมีผลก็อยู่ในจิตในใจนี่แหละนะ พาไปได้พาไปด้วยนะ เพราะมันอยู่ในใจของเรา แต่ถ้าใจเราร้อน ไม่ได้ฝึกให้อภัยนี่ ก็บอกเป็น จากโลกนี้ไปเป็นจิตวิญญาณร้อนก็ร้อนอกร้อนใจนะ ร้อนจิต เราก็ต้องฝึกมันเอาไว้นะ ฝึกระงับความร้อนอกร้อนใจของเราไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ฝึกวันเดียวว่ามันจะได้ ค่อยฝึกไปค่อยทำไป นะ จนกว่ามันจะ ใจนี้จิตนี้ความรู้สึกนี้มันจะเก่งขึ้นมันจะร้อนมันจะหายจากความร้อนได้ นะมันอยู่กัน อย่างซื่อสัตย์ซื่อตรง นะไม่หลอกลวงกัน มีความจริงใจกัน นะก็จะไม่มีปัญหาปัญหาก็จะน้อยลง นะเพราะเรารู้ว่าการกำหนดลมหายใจนี่มันเบามันว่าง ปัญหาที่เข้ามาหาเราเราก็ปล่อยวางให้มันว่างได้มันก็มีความสุข แต่อีกคนหนึ่งก็ต้องทำเหมือนเราเหมือนกันอยู่ด้วยกันนะ ก็ต้องปล่อยวางบ้างเหมือนกันอย่าไปยึด อารมณ์มาไว้นะ ถ้าต่างคนต่างมีศีลมีธรรมเสมอกันปล่อยวางได้เหมือนกัน ก็ค่อยปรับค่อยๆคุยค่อยๆปรับใจปรับจิตปรับอารมณ์ ปรับวาจาคำพูดขึ้นมาฝึกฝนขึ้นมา มันก็จะเย็นสงบ เบาสบาย นะทำไม พระพุทธเจ้าจึงให้ดูลมหายใจ นะ นี่ที่ให้ดูลมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะอานาปานสติ มีสติดูลมหายใจเข้าหายใจออก พอดูไปเรื่อยๆมันก็คิดเอ๊ะทำไม ท่านจึงให้ดูลมเนาะ และทำไมไม่ให้นึกดูตัวเรา ดูกายดูชื่อเรานะ ถ้าเราดูกายดูชื่อคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คิดถึงการโกรธการไม่ให้อภัยนี่ มันกลายเป็นความคิดฟุ้ง แต่ถ้าเราดูลมหายใจเข้าออกจะคิดพิจารณาได้หลายอย่าง คนเราจากไปเขาไม่มีอะไรเอาไปเลยนะเมื่อลมมันออกจากร่างกายเข้าไปเบาๆไป นะเขาบอกว่าจิตมันออกจากร่าง จิตก็คือลมหายใจที่เบา นะ ออกจากร่างไปก็เบานะ แต่ถ้ามันมีความแค้นนี่ยังมีฝังใจฝังจิตนี่นั่งสมาธิ ก็นั่งไม่ได้ นะปล่อยลม เข้าใจว่างเปล่านี่เดี๋ยวมันก็จะไปคิดนะจิตมันก็จะพาไปเรื่องความคิด ก็แสดงว่าจิตเรา มันมีแต่ความคิด ความคิดเรื่องนั้นๆที่เราคิดเราก็ไม่ว่างไม่ปล่อยได้ เมื่อลมมันออกจากร่าง จิตมันออกจากร่างมันก็จะคิดอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรายัง เป็นห่วงอยู่ นะเขาบอกเมื่อจิตมีห่วงก็ไปไหนไม่ได้ จิตมีห่วงลูกโซ่นะเหมือนเขารัด เหมือนล่ามโซ่ล่ามช้างไว้นั่นแหละโซ่อันใหญ่ๆนะ ช้างก็ไปไหนไม่ได้ จิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเรามีห่วงก็เปรียบเหมือนโซ่ แต่เรามองไม่เห็นนะโซ่นี้ มันทำให้เราห่วงสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ในจิตเราห่วงไว้ มันก็ผูกเราไว้ตรงนั้นแหละ ห่วงอะไรบ้างก็นึกดูไปไหนก็ห่วงอันนั้นนะบางคนนี่ห่วงสัตว์ห่วงแมวห่วงบ้านห่วงอะไรที่ไปไม่กี่วันก็จิตมันห่วงแล้วพอห่วงมันก็นึกมาแล้วนี่แต่ถ้าเราหมดเวลาสังขารนะจิตเราห่วงเราก็จะไปอยู่ที่ตรงนั้นก็บอกว่าไปไหนไม่ได้ญาติพี่น้องสวดทำบุญทำทานให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จะไปได้ไหมเนาะเพราะเราไม่มีได้ยินเสียงที่เขาสวดแล้วไม่มีหูเนี่ยมีแต่จิตห่วงถ้าสวดแต่เสียงไม่มีหูฟังไม่มีกายหยาบมันจะไม่รู้เรื่องเพราะมีแต่จิตพูดด้วยวาจาด้วยเสียงนี้ไม่ได้ยินแน่เราต้องพูดด้วยจิตทีนี้จิตที่หายห่วงจิตที่ไม่มีห่วงก็ต้องพูดแบบนั้นแหละการประพฤติปฏิบัติที่จิตไม่มีห่วงก็จะแปลเมตตาไปบอกจิตดวงนั้นที่เขากำลังติดห่วงอยู่ว่าทำยังไงถึงไม่ให้ห่วงให้นึกอย่างไรพิจารณาสติปัญญาคิดวิธีไหนถึงจะได้หลุดห่วงให้จิตหลุดห่วงก็เนี่ยพระสงฆ์องค์เจ้าที่เขานั่งประพฤติปฏิบัติอยู่ก็เพื่อคลายห่วงในจิตนะปฏิบัติธรรมเพื่อคลายห่วงในจิตในใจในวิญญาณของเรานะแต่ถ้าเราพูดอย่างเดียวแต่ใจเราทำไม่ได้ใจเราไม่ได้ฝึกปฏิบัติคลายห่วงเราก็ไม่รู้จะบอกจิตวิญญาณเขาได้อย่างไรเราต้องบอกด้วยจิตวิธีปฏิบัติจิตที่จะเบาสบายหายห่วงคลายห่วงในใจนั่นนะว่าเราทำอย่างไรเรามานั่งปฏิบัติเราบอกจิตยังไงเนาะพูดกับจิตใจของเรายังไงอย่าห่วงอย่าใจร้อนเราจะพูดยังไงนี่ก็นั่งบอกเราก็ต้องบอกจิตของเราเองว่าอย่าใจร้อนอย่าห่วงอย่าโกรธถ้าโกรธแล้วก็รีบหายไวๆก็ต้องนั่งสอนตัวเองอยู่เนี่ยนะไม่เหมือนกันตรงนี้แหละอาจจะข้างนอกเหมือนกันแต่ข้างในที่มองไม่เห็นนี่มันไม่เหมือนกันอยู่ที่การเราที่เราจะปฏิบัติจิตนะปฏิบัติธรรมที่จิตที่ใจ นะเราตอนนี้กลับมาดูตัวเรา กลับมาดูใจเราพิจารณาว่า ใจเราเป็นอย่างไร เราก็ต้องสอนใจเราตัวเองนั่นแหละคนอื่นบอกให้ไม่ได้ เพราะใจเรามันอยู่กับเราตลอดเวลา คนอื่นจะไปรู้ได้ยังไงว่า วันช่วงเวลานี้เราใจเราโกรธหรือเปล่าบางทีโกรธไม่พูดอยู่ข้างในก็มี เราก็บอกว่า ความโกรธมันไม่ดี นะถึงเขาจะไม่ดีทำให้เราโกรธเราก็อย่าไปโกรธเขานะ อันนี้แหละทำยากนี่ที่บอกว่า มันไม่เหมือนกันตรงนี้แหละ ที่บอกว่าเหมือนกันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เราจะรู้เองว่าเรากำลังปฏิบัติธรรม ใจเรากำลังปฏิบัติธรรมไม่ให้โกรธไม่ให้อาฆาตไม่ให้เกลียด อันนี้ข้อ ปฏิบัติธรรมในใจในจิตของเรานะ วันนี้เราอาจจะไม่หายโกรธ แต่เรารู้แล้วว่าต่อไปเราต้องพูดกับตัวเองพูดกับใจเรา ถ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนมาอย่างนี้เราก็มาสอนต่อมาพูดต่อ เราก็มาสอนตัวเรา ให้ใจเราเย็นเบาสบาย คลายความทุกข์คลายความหนักใจหนักจิตจิตเราก็จะเบาวิญญาณเราก็จะสบาย นะ เราก็จะเป็นบุญแล้วทีนี้พอจิตเราสบายใจเราสบายนั่นแหละบุญเกิดขึ้น อันนี้บุญจากการปฏิบัติ เมื่อเราใจเย็นใจเบาสบายคนรอบข้าง เขาก็เบาสบายไปด้วยได้รับอานิสงส์บุญจากเรา เพราะเราไม่โกรธเขาเขาก็ได้รับบุญจากเราด้วยเขาก็อยู่สุขเขาก็อยู่สบาย เขาก็ดูเราทำไมนี่มันเปลี่ยนไปเนาะเมื่อก่อนมันใจร้อนวันนี้ทำไมมันถึงใจเย็นมันถึงดีขึ้นมาเรื่อยๆคนนี้ไปวัดปฏิบัติธรรมหรือเขาไปฟังธรรมะแล้วก็นำมาปฏิบัติที่บ้านก็ได้นะ ฟังแล้วก็ไปทำที่ตัวเราไปทำที่บ้าน ได้ตลอดเวลา นั่นแหละบุญเกิดขึ้น และคนที่บ้านก็ได้รับบุญด้วย บ้านก็เย็นบ้านก็สุขเราก็ค่อยๆเรา ใจมันบางทีใจไวพูดไวไหม เราเบาไปสักหน่อยก่อนนะ เขาเห็นเราเขาก็มันดีเนาะอยากจะทำให้มันดีทุกคนก็รักครอบครัว รัก พี่น้องรักลูกรักหลานสามีภรรยาก็รักกันอยากอยู่ดูแลกันให้มีความสุขก็ต้องปรับก็ต้องเปลี่ยนกันบ้าง เพื่อความสุขในบ้านในครอบครัวเราบางทีไปหาเงินมาเหนื่อยกลับบ้าน หายเหนื่อยหมด นะ เพราะเข้าใจ นะพอมีศีลมีธรรม นะพอเป็นแนวทางนะพอเป็นเหตุเป็นสมควร แก่เวลาเดี๋ยวก็จะพักเสียงนะ ให้เรานั่งเจริญภาวนา แล้วก็จะได้แผ่เมตตานะ